สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกับคุณครูอ๋อยและคุณครูเอี้ยงเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบเจ็ด นะคะ ระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม เรื่องจังหวัดของเราค่ะ จังหวัดของเรา สิ่งที่เราจะมาเรียนรู้ หนึ่ง ชื่อคำขวัญและตราประจำจังหวัด สอง ชื่อลักษณะภูมิประเทศของจังหวัด สาม อาชีพและอาหารพื้นเมืองของจังหวัด สี่ สถานที่สำคัญของจังหวัด ห้า ศาสนาและประเพณีของจังหวัด หก กิจกรรม ใบงานนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในบทเรียน เรามาฝึกร้องเพลงมาร์ชพังงาด้วยกันก่อนนะคะเด็กๆ
รุ่งอรุณทอฟ้าพังงางามทั่วเขตขามเป็นสีเชิดชู สัญลักษณ์ร้อยเรียงเคียงคู่ เรือขุดแร่เขาตากลูเขาช้าง แร่หมื่นล้านเกลื่อนตามีคราครำบ้านกลางน้ำคลื่นไหลพรายพรางทำงามตาภูผาแปลกต่างสุดสะอางหมู่แมกไม้จำปูน ล้วนบริบูรณ์ด้วยทรัพยากรในลุ่มในดอนจำรูนชาวพังงามีเมตตาเกื้อกูลน้อมเทิดทูนชาติศาสนาราชัน รุ่งอรุณทอฟ้าพังงางามทั่วเขตขามเป็นสีเชิดชู สัญลักษณ์ร้อยเรียงเคียงคู่ เรือขุดแร่เขาตากลูเขาช้าง แร่หมื่นล้านเกลื่อนตามีคราครำบ้านกลางน้ำคลื่นไหลพรายพรางทำงานตาภูผาแปลกต่าง สุดสะอางหมู่แมกไม้จำปูน ล้วนบริบูรณ์ด้วยทรัพยากร ในลุ่มในดอนจำรูน ชาวพังงา มีเมตตาเกื้อกูล น้อมเทิดทูนชาติศาสนาราชัน
จังหวัดของเราชื่อว่าจังหวัดพังงานะคะ จังหวัดพังงามีตัวอะไรบ้างคะเด็กๆ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ พอ อะ งอ พัง งอ อา งา พังงา นะคะ ส่วนภาษาอังกฤษมีตัวอะไรบ้าง P H A N G N G A พังงา นะคะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องคำขวัญจังหวัดพังงานะคะ เด็กๆ เด็กๆ ท่องพร้อมกับคุณครูนะคะ แร่หมื่นล้าน บ้านกลางน้ำ ถ้ำงามตา ภูผาแปลก แมกไม้จำปูน บริบูรณ์ด้วยทรัพยากร เด็กๆเคยเห็นตราด้านหน้านี้หรือเปล่าคะ ใช่ค่ะ เป็นตราสัญลักษณ์ ของจังหวัดพังงานั่นเองนะคะ มีรูปอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ รูปเขาช้าง หมายถึงสัญลักษณ์ภูเขาสูงรูปช้าง อยู่หลังศาลากลางจังหวัดพังงานั่นเองนะคะ ต่อมาก็คือรูปเรือขุดแร่ค่ะ รูปเรือขุดแร่หมายถึงสัญลักษณ์ของการประกอบอาชีพในอดีตของจังหวัดพังงาที่มีอาชีพหลัก ทางด้านการทำเหมืองแร่ดีบุกนั่นเองนะคะ ต่อมาก็คือรูปเขาตะปู หมายถึงสัญลักษณ์ทางด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดพังงาค่ะ ส่วนดอกไม้ประจำจังหวัดพังงาของเราก็คือดอกจำปูนนั่นเองค่ะเด็กๆ ดอกจำปูนมีลักษณะดอกแข็ง ดอกสีขาวนวลเป็นมัน ดอกมีขนาดเล็กคล้ายดอกบัวตูม มีกลิ่นหอมหวานนะคะ ลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดพังงา เป็นภูเขาสลับซับซ้อน ทอดเป็นแนวยาวจากทิศเหนือไปทิศใต้นะคะ ทิศเหนือติดต่อกับจังหวัดระนอง ทิศใต้ติดต่อกับจังหวัดภูเก็ต ส่วนทิศตะวันออกติดต่อจังหวัดสุราษฎร์ธานี และจังหวัดกระบี่นะคะ ส่วนทิศตะวันตกติดต่อกับทะเลอันดามัน หรือมหาสมุทรอินเดียนั่นเองค่ะ จังหวัดพังงา มีอยู่ แปด อำเภอด้วยกันนะคะ หนึ่ง อำเภอเมือง สอง อำเภอคุระบุรี สาม อำเภอทับปุด สี่ อำเภอกระปอง ห้า อำเภอตะกั่วทุ่ง หก อำเภอตะกั่วป่า เจ็ด อำเภอท้ายเหมือง แปด อำเภอเกาะยาวค่ะ ต่อมาเราจะมาเรียนรู้เรื่องอาชีพของคนในจังหวัดพังงานะคะ ซึ่งในอดีตคนในจังหวัดพังงาจะประกอบอาชีพการทำเหมืองแร่เป็นหลักนะคะ แต่ปัจจุบันจะมีอาชีพเกษตรกรรมนะคะ เช่นการปลูกผักสวนครัว ตัดยางพารานะคะ และก็ปลูกปาล์มน้ำมันนะคะ และอีกอาชีพหนึ่งก็คืออาชีพประมงนะคะ ซึ่งจังหวัดพังงาก็จะมีพื้นที่ติดกับทะเลอันดามันนะคะ ต่อมาเราจะมารู้จักกับอาหารพื้นเมืองของจังหวัดพังงานะคะ ซึ่งภาพที่ครูนำมาให้ดูเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ มีแกงอะไรบ้าง มีแกงไตปลา ห่อหมก กุ้งผัดสะตอ เด็กๆชอบอาหารพื้นเมืองชนิดไหนมากที่สุดคะ เป็นเรื่องสถานที่สำคัญของจังหวัดพังงาของเรานะคะ คุณครูได้ยกตัวอย่างมาสามสถานที่ด้วยกันนะคะ ที่แรกคือสวนอนุสรณ์บ้านน้ำเค็ม และสวนอนุสรณ์เรือแปดหนึ่งสาม เป็นสถานที่รำลึกถึงเหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามิที่แรงที่สุดในประเทศไทย ที่เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ต่อมาคือวัดถ้ำหรือวัดสุวรรณคูหา ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ มีพระนอนขนาดใหญ่ให้เราได้กราบไหว้บูชาและมีหินงอกหินย้อยให้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ ต่อมาคือศูนย์วิจัย ศิลปกรรมวัฒนธรรมประเพณีแห่งอันดามันของจังหวัดพังงานะคะ เป็นแหล่งเผยแพร่ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับดินแดนชายฝั่งทะเลอันดามัน ด้านประวัติศาสตร์ โบราณคดี ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีวิถีชีวิต และธรรมชาติวิทยาค่ะ ต่อมาเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดพังงาด้วยกันนะคะเด็กๆ ที่แรกเสม็ดนางชีค่ะ อำเภอตะกั่วทุ่ง ทะเลแหวกแนวสันหลังมังกรอยู่อำเภอเกาะยาว เกาะคอเขาอยู่อำเภอตะกั่วป่า เมืองเก่าตะกั่วป่าอยู่อำเภอตะกั่วป่านะคะ หมู่เกาะซิมิรันอยู่อำเภอท้ายเหมืองของเรานี่เองค่ะ หมู่เกาะสุรินทร์อยู่อำเภอคุระบุรี เขาตะปูอยู่อำเภอตะกั่วทุ่ง เกาะปันหยีอยู่อำเภอเมืองพังงานะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคน เคยไปท่องเที่ยวกันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆคะ ประชากรส่วนใหญ่ของจังหวัดพังงานะคะ นับถือศาสนา มีอยู่สามศาสนาด้วยกันนะคะ ศาสนาที่นับถือเป็นส่วนใหญ่ก็คือศาสนาพุทธนะคะ รองลงมาคือศาสนาอิสลาม และศาสนาคริสต์นะคะ แต่ละศาสนาก็จะมีการนับถือปฏิบัติ พิธีกรรมที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ศาสนาพุทธก็จะไปทำบุญ ตักบาตร ฟังเทศน์ฟังธรรม ในวัน สำคัญทางพระพุทธศาสนาต่างๆนะคะ เช่นวันมาฆบูชา วิสาขบูชา วันเข้าพรรษา วันศาสตร์เดือนสิบที่จะถึงนี้เองนะคะ ก็จะทำตามประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานนะคะ ต่อมาศาสนาอิสลาม ก็จะมีพิธีถือศีลอดในเดือน ในเดือนรอมฎอนของทุกปีนะคะ ส่วนศาสนาคริสต์นะคะ ก็จะมีพิธีที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่มีกิจกรรมที่สำคัญที่เด็กๆคุ้นเคยกันดีนะคะ ก็คือ วันคริสต์มาสนั่นเองค่ะ ต่อมาคือชิ้นงานนะคะ คุณครูมีชิ้นงานให้นักเรียนทำสี่ใบงานด้วยกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำให้สวยงามด้วยนะคะ ใบแรกก็คือให้นักเรียนวาดภาพตามแบบคุณครูเลยนะคะ แบบในที่ว่านั้นคือตราสัญลักษณ์ของจังหวัดพังงานั่นเองค่ะ ต่อมาใบที่สอง ให้นักเรียนระบายสี คำฝันของจังหวัดพังงานะคะ ให้สวยงามเลยนะคะ ส่วนใบงานใบที่สาม ให้นักเรียนเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลงไปนะคะ ส่วนใบงานสุดท้ายก็คือให้นักเรียนเขียนพยัญชนะให้ตรงกับภาพนะคะ คุณครูขอให้เด็กๆทุกคนตั้งใจเรียนรู้เกี่ยวกับคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งไปให้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ